เราทุกคน
เราทุกคน
ต้องการมีชีวิตที่ยืนยาว
คุณคงไม่รู้ว่า
กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่มีเชื้อไวรัสที่กำลังฟักตัวและรอวันแสดงอาการ
แต่ถ้าเราไม่ยอมรับและสู้กับมัน
ร่วมกับเรา
ร่วมกับเรา
ร่วมบริจาคหนึ่งร้อยล้านบาทร่วมกับเรา
เพื่อวิจัยไวรัสและพัฒนาศูนย์วิจัยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
มีชีวิตที่ยืนยาวได้
แม่เจอไหมแม่
โอ้ยไม่ลบนี้อ่ะลูกฮะ
ซองสีน้ำตาลอ่ะเจอไหม เอออันนี้เลยแม่ ไปก่อนนะแม่
เมย์
หืม
เคยคิดไหมว่าพ่อแม่จะเสียใจแค่ไหนที่ลูกสูบบุหรี่
บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้
นั่นน่ะพ่อเราก็เป็นหมออย่างนั้นน่ะพ่อเราชอบซ่อมรถพ่อเราเล่าให้ฟังว่าบางทีก็ว่ายน้ำทั้งวันเลยพ่อเธอเป็นนักกีฬาเหรอพ่อเรารักษาคนไม่สบายได้ด้วยเหมือนพ่อเราดิสอนหนังสือด้วยอ๋อเป็นครูบางทีก็ตื่นเช้าไปกับหลวงพ่อเป็นเด็กวัดบางทีก็เกี่ยวข้าวไปเช่านาทำถนนแล้วก็
พ่อเธอทำอะไรกันแน่
เนี่ย นั่นไงพ่อเรา
หลายคนถามผมว่า ในแต่ละวันนั้นผมทำอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าจะเล่าถึงหน้าที่ของเราได้ครบถ้วนหรือเปล่า ผมรู้เพียงแต่ว่า ผมและทหารไทยทุกนายทั่วประเทศ พร้อมที่จะทำทุกอย่าง เดินทางไปทุกแห่งเพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเราคือ ทหารของประชาชน
วินาทีนี้เรากำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่โลกยุคใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ โลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่บางสิ่งยังคงเหมือนเดิม นั่นคือการไม่หยุดนำสิ่งที่ดีที่สุดทั้งในด้านเทคโนโลยีและบริการมาให้คุณเพื่อชีวิตในรูปแบบที่คุณต้องการ เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ
เดี๋ยว ขออัพรูปก่อน
อัพตลอดแบบนี้ก็ True Move ให้เล่น Facebook ฟรีไม่อั้นพร้อมโปรวิละตังแลกซื้อซิมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
เพราะเราดำเนินธุรกิจภายใต้กรอบจริยธรรมอิสลาม เรามอบโอกาสที่เท่าเทียมกันให้กับทุกคนทุกศาสนาที่เป็นคนดี เราเป็นที่พึ่งพาทั้งยามทุกข์และสุข เราไม่ได้มีเป้าหมายที่ผลกำไรสูงสุด แต่เน้นการเกื้อกูลกัน เรา iBank เป็นมากกว่าธนาคาร เพื่อความยั่งยืนที่แท้จริงของคนไทยทุกคนตลอดไป ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ธนาคารคุณธรรม อุ่นใจเมื่อใช้ iBank
ชัดจริง เท่จริง สินค้าใหม่ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน วันนี้ที่แว่นกรุงไทย เค ที Optic เท่านั้น
จะแดดหรือฝน บ้านก็ยิ้มได้ ด้วยสี Dulux Weather Shield ที่มี Color Lock ล็อกสีแน่นสนิท บ้านสวยเหมือนใหม่ไปอีกนาน ด้วยสี Dulux Weather Shield
ก้อยเรานี่ก็ดังกันนะบิน eco นะเขายังรับรองดีขนาดนี้เลย
เราเนี่ย ฟรี
อ้าวเหรอ
ห้องรับรองผู้โดยสารทุกชั้นบิน หนึ่งในความพิเศษเมื่อคุณเลือกไปกับเรา Bangkok Airways Asia's Boutique Airline
ทุกความสำเร็จเกิดจากการทำงานหนัก พรสวรรค์ไม่มีความหมาย ถ้าไม่ซ้อมให้เต็มที่ ซ้อม ต่อให้ชนะมากี่ครั้ง ก็ต้องซ้อมให้หนัก
Way of Singh, Way of Manchester United.
Singh Corporation and Manchester United.
น้ำแร่ใหม่เจริญบุระจากน้ำแร่ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำแร่ของซุปเปอร์สตาร์ใหม่เจริญบุระ
ขวดเนี้ยไม่ควักหัวใจให้เลย
จะดีแค่ไหนถ้าดื่มนมแคลซิเม็กซ์โททอลและได้คุณค่าครบ สาม แคลเซียมสูงมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง วิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง แคลซิเม็กซ์โททอล
ปาเจโร่สปอร์ตใหม่ หรูเหนือขีดจำกัด ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกใหม่ และภายในดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสบาย พร้อมสมรรถนะเหนือระดับ ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี Turbo และ Paddle Shift เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด เพื่อชีวิตหรูที่ไม่ติดอยู่แต่ในเมือง
New Pajero Sport Infinite Luxury.
และวันนี้พื้นที่ความสุขของคุณจะกว้างขึ้น นิสสันอัลเมร่าอีโคคาร์สี่ประตูคันแรกของไทย ดีไซน์โฉบเฉี่ยว คล่องตัวทุกการขับขี่ ผสานฟังก์ชันล้ำสมัย พร้อมพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขึ้น และ Pure Drive เทคโนโลยีประหยัดน้ำมันช่วยลดมลพิษ เพื่อรอยยิ้มแห่งความสุขที่กว้างกว่าที่เคย นิสสันอัลเมร่าความสุขที่กว้างขึ้น
ผูกพัน ผูกกัน จริงใจ ห่วงใย ใกล้กัน ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
เตาแก๊สอัตโนมัติ Lucky Flame ด้วยคุณภาพและมาตรฐานให้ความแข็งแรง ทนทาน
ทั้งหมดนี้เตาแก๊สอัตโนมัติ Lucky Flame ให้คุณได้ และที่เหนือกว่า ยังรับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊สนานถึง ห้า ปีทุกรุ่น
Lucky Flame จุดประกายความสุข
คุณอาจใช้ความพยายามมากมายในการสร้างชื่อ คุณอาจสร้างผลงานดีๆมาตลอด และคุณอาจไปถึงจุดสูงสุดของชีวิตที่สมบูรณ์ แต่จะไม่มีความหมาย ถ้าทุกสิ่งไม่ได้ลงท้ายด้วยความสำเร็จ บ่งบอกความสำเร็จของชีวิตได้ด้วยคำคำเดียว ลดาวัลย์
ในทุกๆ ครั้งที่เกิดวิกฤต มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่า ไม่มีวันที่พี่น้องคนไทยจะทอดทิ้งกัน กำลังใจสิ่งที่มีค่าที่สุดต้องไม่จมหายไปพร้อมกับสายน้ำ เอ ไอ เอส ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอเชิญน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณในงานปิยมหาราชานุสรณ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์ทุนการศึกษาให้กับนิสิตประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทุนอาหารกลางวันนิสิตจุฬาและช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้บริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงไทยสาขาสยามสแควร์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการสร้างสรรค์กิจกรรมจุฬาร่วมจิตสร้างชีวิตให้สังคมกันนะครับ
ขอขอบคุณน้ำใจแฟนรายการบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดที่ร่วมกันช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ครั้งแรกที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่สองที่ศูนย์อพยพสนามกีฬากลางจังหวัดนครสวรรค์ ทุกสัปดาห์จากนี้ไปเรายังคงมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมต่อไปจนกว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติ รวมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสิ่งของหรือเงินผ่านกองทุนเพื่อนร่วมโลกบัญชีธนาคารทหารไทยเลขที่ ศูนย์ สอง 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 สาม หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สาม เปิดสองมุมมองกับประสบการณ์ใหม่ ร้อยแรงบันดาลใจเจาะใจทศวรรษที่สามร้อยแขกรับเชิญที่ร่วมสร้างแรงบันดาลใจจากรายการเจาะใจ มาม่าซิเคร็ตห้าสิบ สูตรเด็ดจากแม่ชาแห่งครอบครัวกลมกิ๊กพบกับเคล็ดไม่ลับของสูตรอาหารที่ไม่เหมือนใครได้แล้ววันนี้ที่ร้านขายหนังสือชั้นนำทั่วประเทศร่วมเปิดมุมมองที่งดงามของชีวิตโดยบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด
ประธานโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคนไหนเป็นคนไข้ครับอ่าผู้มารักษา
ค่ะ
เดี๋ยวโทษนะฮะ อันนี้คนไข้
ค่ะ
มาจากตอกซุงหรือเปล่าครับ
ขาหมูค่ะ
เราจะทำให้น้องบุกโกะนะครับ
ค่ะ
Hot and Spicy
กอดบ่อยเดี๋ยวพากลับบ้านเลยนะ กอดอีกสักสองที
แฟรงค์แฟรงค์โกนขนหน้าแข้งหน่อยดีไหม
กับข้าวต้องรู้จักดัดแปลง ถ้าลูกกินข้าวเหลือมีหมูเยอะก็เอาหมูมาล้างน้ำพรุ่งนี้จะเอาผัดต่อให้
นี่เขาบอกว่ามีทาทายังเป็นไอดอลอ่ะ